ต่อมาข้อ สิบสาม ข้อ สิบสาม ก็คล้ายๆกับเมื่อกี้แหละ ความหนาแน่นของสารละลายแอมโมเนียมซัลเฟตนะครับ เข้มข้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มีค่าเท่ากับเท่านี้กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร จะต้องใช้ปริมาตรสารละลายเท่าใดในการเตรียมสารละลายเพื่อให้มีตัวถูกละลายอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัม โจทย์เหมือนกับข้อ สิบสอง เลยนะครับ อ่ามองภาพใหม่ ตรงนี้ อันนี้คือตัวถูกละลายเนาะ เขาให้ตัวถูกละลายมาเท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัม ส่วนอันนี้คือสารละลาย ความเข้มข้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ weight by weight เขาอยากจะรู้ว่าปริมาตรของสารละลายจะมีค่าเท่ากับเท่าใด อ่ะเขาให้มาประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มโดยการเอาสูตร เปอร์เซ็นต์ weight by weight เท่ากับมวลตัวถูก ส่วนด้วยมวลสารละลาย คูณด้วย หนึ่งร้อย อ่ะเช็คซิว่ามีอะไรบ้าง ตัวนี้มี ตัวนี้มีนะครับ ดังนั้นเราก็จะได้แล้วว่าแทน สิบแปด เข้าไป เท่ากับมวลตัวถูกก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัม คูณ หนึ่งร้อย ส่วนด้วยมวลสารละลาย ดังนั้นย้ายข้าง มวลสารละลาย เท่ากับ หนึ่งสองห้า กรัมคูณ หนึ่งร้อย หารด้วย สิบแปด ซึ่งตรงเนี้ยคำตอบก็คือจะเท่ากับ เก้า อ่า หกร้อยเก้าสิบสี่ กรัม ทีนี้โจทย์ต้องการอะไร โจทย์ต้องการว่าต้องใช้ปริมาตรสารละลายเท่าใด หมายความว่าสิ่งที่โจทย์อยากจะทราบก็คือเมื่อเตรียมสารละลายตามนี้แล้ว ปริมาตรรวมของสารละลายมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำการแปลงค่าอีกแล้ว เราจะแปลงไปเรื่อยๆเลยเนาะ จนเริ่มชินนะครับ อันนี้คือมวลใช่ไหม มวลจะต้องแปลงไปเป็นปริมาตร ถูกไหมครับ แปลงไปเป็นปริมาตร เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มจาก D เท่ากับ M ส่วน V เราจะได้ว่า V จะเท่ากับ M ส่วน D ดังนั้นสิ่งที่เราจะได้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมย้ายอันนี้นิดนึงมันเกะกะ เราก็จะได้ว่าปริมาตร เพราะฉะนั้นปริมาตรสารละลาย จะเท่ากับ ก็คือจะต้องเอา M ตั้งนะหกเก้าสี่กรัม หารด้วยความหนาแน่น ความหนาแน่นในที่นี้คือ หนึ่งจุดหนึ่ง กรัม ต่อลูกบาศก์เซนติเมตร เพราะฉะนั้นหน่วยตัดกัน เราจะได้คำตอบออกมาเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ ก็จะได้ออกมาว่ามีค่าเท่ากับ หกร้อยสามสิบจุดเก้า ลูกบาศก์เซนติเมตร ซึ่งเฉลยคือ หกสามหนึ่ง มิลลิลิตร ลูกบาศก์เซนติเมตรกับมิลลิลิตรคือสิ่งเดียวกัน อ่ะโอเค เรียบร้อยสำหรับโจทย์ข้อนี้